อ่ะทุกคนส่งมาเลยเดี๋ยวหนูจะไปเป็น GL พวกพี่เคยทะเลาะกันไหม
เคยปะ
<laughs> นึกไม่ออกขอคิดกันนะ
ไม่ทะเลาะแบบจนเลิกคบกันอะไม่มี
ทะเลาะก็ไม่มีป่ะทะเลาะอะไรวะ
ไม่มีไม่มีแต่แบบรำคาญอะมี เป็นปกติรำคาญทุกคน อันนี้อาจจะเป็นที่ตัวนี่รำคาญทุกคนเป็นพวกขี้รำคาญแต่ว่าแบบว่า
เหมือน เหมือนในอ่ะ
คือมันเป็นเพื่อนที่แบบ คือรู้สึกว่า เนี่ย หมดซึ้งอีกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันตัดหัวซึ้งเราไม่ชิน
นั่นแหละ คือแค่แบบว่า ก็รู้จักกันมานาน ก็สนิทกัน อาจจะไม่ได้คุยกันบ่อย แต่ว่าก็ต่อติดไง ใช่ไหม
ก็คือแบบไม่ได้คุยกันทุกวันแต่ว่า
จริงปะ โหไม่ค่อยได้คุยกันแล้ว
คุยได้เรื่อยๆละกันอ่ะนัดได้คุยได้เจอได้เรื่อย
อืมไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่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 ถ้าเจอเดี๋ยวฝากพิงส่งให้
ๆอ่ะ
โอเคได้เลยพี่สไปายส่งมาเลย เดี๋ยวพิงส่งให้เชอรี่อย่าเห็นพี่พิงร้องไห้ไม่เอาพี่ไม่ร้องพี่จะไม่ร้อง
แล้วถ้าไปแชร์ได้จริงๆนะทุกคนจะได้เลิกเรียนหมอแล้ว
อะไรนะ ถ้าแกจะเป็นที GL อ่ะแล้วก็ส่งไอเต้ไปเป็น BL ด้วยอีกคนหนึ่งทุกคนหนูมีเพื่อนหล่อมากถ้า Star Hunter เห็นนะคะ เอาไปปั้นหน่อย หนูพูดจริง เป็นดีกรีนักศึกษาแพทย์ เชียงใหม่ หล่อโคตร แต่ในกล้องอาจจะยัง
ความสวยเต็มร้อยร้อยจากเท่าไหร่จากพัน
ที่จริงมีเรื่องหนึ่งแล้ว เปิดอยู่แต่พิงสูงไม่ถึง เชอรี่สูงถึง
เรียกว่าเขานี่สูง162นี่สูงปะสูงแบบว่า
เชอรี่สูงถึง พี่สไปส่งไปให้เชอรี่ก็ได้พิงสูงไม่ถึง
ตอน ตอนนี้มีหลายความฝันก็เลยคิดว่าเรื่องนั้นเราก็สูงถึง160แล้วใช่ปะหรือว่าเราจะไปเป็นแอร์โฮสเตสไปอยู่บนฟ้า
ความสวยพี่เชอรี่เต็มร้อยแล้วพี่ผิงล่ะ พี่ผิงเต็มพันงงปะ
มันเพราะว่าฉันได้กินนมโรงเรียนตอนเด็กๆก็เลยสูงกว่า
ขอโทษละกันที่ไม่ใช่พี่นม
กิน กินเยอะด้วยตอนเที่ยงก็ซื้อนมกินเพิ่ม
1 ล้านใช่ไหม1 ล้านชัวร์พอชัวร์เลยล่ะ
ไม่แต่จริงๆเต้น่าจะไป cast อะไรบางอย่างจริง
เออทุกคนหนูพูดจริงๆนะหนูมีเพื่อนหล่อมากจริงๆนี่พูดจริงๆหนู seriously แต่เนี่ยคือหล่อแบบเพื่อนคนอื่นของหนูแบบเพื่อนมหาลัยหนูอะเจอแล้วแบบยกขึ้นหิ้งทุกคนอะแต่มัน intro จัดเลยล่ะ
ๆสูงเท่าไหร่ผิงสูงเท่าไหร่วะ157ป่ะ
พิงสูง158ค่ะเชอรี่สูง162หรือมันต้อง 165บวกปะพี่สไปายอันนั้นมันต้อง 165บวกปะ
ที่มีต่างกันนิดเดียว ร้อยหกห้าเลยเหรอ
ใช่ไหม อันที่จอยเคยบอกหนูอะ
อาจจะยัง
อาจจะยังไม่ถึงก็โกงๆไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ล่าดาวเปิดรับอยู่นะผู้ชายแล้วถ้าเพื่อนหนูแบบว่า
อ่าไปเต้เลย
ค่อนข้างเล่นละครเป็นธรรมชาติหมายถึงเป็นก้อนหินเป็นต้นไม้ <laughs> พอได้ไหม
จริงๆเต้สูงสูงอะไม่ถือว่าไปอันหนึ่งเป็นคนสูงหน้าตาดี
ได้สูง 175
เล่นละครเล่นละครไม่ได้
เล่นละครไม่ได้แต่ว่าฝึก
เล่นดนตรีไม่ได้
อาจจะฝึกได้
เล่นกีฬาไม่ได้ <laughs> เล่นกับใจนี่
อาจจะฝึกได้แบบว่า improve ได้แต่ว่าตอนนี้หน้าตาได้ละ
ตอนนี้ได้อย่างเดียวที่เลยพูด
คือหน้าตาทุกคนเอามันไปเป็นนายแบบเลยกับม่อนอะทุกคนรู้จักม่อนปะที่เป็นนายแบบวันแบงคอกอะ
เฮ้ยวันนั้นเห็น
ทุกคน ม่อน ที่หน้าตีๆเป็นนายแบบวันแบงคอกคือเป็นเพื่อนพวกหนูนะคะ
วันนั้นไปแบบ ไปนั่งสตาร์บัคจะไปนั่งสตาร์บัควันเดอร์คอแล้วเห็นมันรู้สึกว่าอุ้ยแล้วก็มองขึ้นไปข้างบนแล้วก็เออไปได้ไกลจัง
คือแล้วหนูก็แบบ หนูขับรถแล้วหนูก็เจอป้ายโฆษณาวันแบงคอกอยู่ไกลๆแล้วหนูก็แบบทำไมเหมือนม่อนจังเลยอะแล้วคนข้างๆก็บอกว่า ม่อนนั่นม่อน <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนม่อนแต่ว่าคนนั้นคือม่อนแบบว่าว้าว
พี่หนิงเล่น GL ไหมอะ
เพื่อนหนู เล่นคู่กับพัดพักคือ อันนาฮันนี่ซานตาลิเปก้า อ่า เคเจเนี่ย ไปจิ้น สามคู่นั้น อันนี้ตกรอบแล้วอันนี้ตกรอบแล้วอย่ามา ขอร้องละเรือล่ม ไม่ได้ไปเขาไม่ได้เชิญอะ14อ๋อหมายถึงสยามอ๋อคอนสยาม ธันวาใช่ไหมหนูก็ไม่คิดอยู่ว่าหนูจะไปแต่ว่าเดี๋ยว ว่ากันอีกที
คอนสยามคืออะไร
มันเป็นคอนฟรีสยามมีคอนมอสขึ้นด้วยแล้วก็มีหลายวงอ่ะมีเยอะมาก แอตลาสก็ไปหมด
ละครมามัน final วันไหนนะ
13ครับ
อ๋อคืออาทิตย์นี้คือ final เหรอ
ใช่ฉันก็เลยจะไปเชียร์
อืมซื้อบัตร
เขาให้เข้าเขาให้นี่เข้าฟรี ให้นี่เข้าขอบคุณมากนะคะเพราะว่า ตอนนี้ช็อตมากเลย ทุกคน แต่ว่าพี่ค่อยไม่ค่อยตามศิลปินผู้ชายพี่สปายไม่เป็นไรคนนี้อาจจะเป็นคนแรกที่พี่สปายตาม <laughs> พี่ถ่ายมาฝากหน่อยจี ได้เลยเดี๋ยวพี่ถ่ายมาเยอะๆถ้าเมมพี่ยังไม่เต็ม ซื้อเรือนี้สี่พออาจจะยัง คือล่มได้ยังทำไมยังไม่ล่มอีกถ้าไม่ล่มก็
ไม่อย่าไปปัดเราต้องรับงานทุกอย่างไว้ก่อน
พี่โอ คือพี่โอไม่ซื้อประเด็นอยู่ตรงนี้ <laughs> พี่โอไม่ซื้อประเด็นอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
ตอนนี้รับไปก่อนทุกงานเจไม่เรื่องงานไม่ยากจน
คือรับแล้วมีใครจ้างไหมก็ไม่มีขอไม่รับแล้วกัน ทุกคนมันมาได้ไง E สี่พอเนี่ยหนูไม่เข้าใจโมเมนต์มันเกิดขึ้นจากอะไรหรอมันไม่มีเลยด้วยซ้ำ
นี่มีคนกดใจให้เราต้อง8,000เป็นชั้น7,000
โอ้เยอะจังไม่เคยไลฟ์แล้วคนกดไลค์เยอะขนาดนี้เลย
พี่เชอรี่เข้าไหมซีพอเอาจริงๆพี่เป็น big supporter ของทุกคน
พี่เชอรี่เข้าไหมซีพอ ถามก่อนว่าผิงผิงผัดผักหรือผัดผักผิงผิง ถ้าผัดผักผิงผิงเนี่ยไม่ให้ซื้อแต่ว่าถ้าเป็นผัดผักเอ้ยถ้าเป็นผิงผิงผัดผักเนี่ยไม่ให้ซื้อเพราะนี่จะเป็นขวาโอเคปะ ไม่ให้ลบครับ ช่วยด้วย Help me please ทุกคน
เนี่ยทุกคนแบบทุกคนซื้อได้แต่ว่าต้องไปขายในทุนให้เพื่อนเราด้วย
ทุกคนก็ไปขายให้ ฮันเตอร์ซื้อให้หนูกับผัดผักไป แจ้งเกิด เป็นตัวประกอบเป็นต้นไม้เป็นหุ่นยนต์เป็นอะไรก็ได้ในซีรีส์เรื่องใหม่2026ผัดผักผิงผิง
รับงานเดินผ่าน
พี่จำไลฟ์ที่หนูตามพี่ผิงครั้งแรกได้ไหม ก็คือไลฟ์ที่พี่ไปดูพี่ไป co กับผัดผักใช่ปะแล้วมันมี moment อะไรอ่ะมันไม่มีอะไรมันก็แค่ co ด้วยกันหรือเปล่า หล่อป่ะทุกคน
มันไม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าหล่อ
รูปนี้มันอาจจะยังไม่หล่ออ่ะ อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหว
อาจจะไม่มีรูปไหนหล่อเลยต้องเป็นแบบต้องเป็นภาพเคลื่อนไหว
อุ้ย ใส่ ใส่หมวกนี้เลย
อืม
หล่อไหมทุกคน คือหล่อสะอาดตี๋อินเตอร์
อาจจะไม่ได้สะอาดจริงๆแต่ว่าหล่อสะอาด
อืมใช่เพราะว่าไม่ค่อยอาบน้ำแต่ว่าดูสะอาดเฉยๆแต่ว่าไม่ค่อยสะอาด แต่งนิยายได้ครึ่งเรื่องแล้วพี่สปายเอาไปขายฮันเตอร์เลยถ้าขนาดนี้แล้วอะ ช่วยด้วย หรือว่ามีค่ายไหนรับหนูไปเลี้ยงไหมคะ ก็รอนะแต่คืออะไร แต่อะไร ถ้าบอกว่าแต่แปลก
ถ้าเมื่อไหร่เต้จะได้เซ็นสัญญากับ
ก็ถูก
Hunter Record มีใครแท็ก Hunter Record ยัง
ฮันเตอร์เรคคอร์ดนะคะ เออเขารับศิลปินชายอยู่นี่เอ้ยแต่ปิดรับสมัครไปแล้ว ปี 30
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราใส่บิ๊ก ปิดหนวด
เออพี่สปายถ้าพี่สปายไปขายในแอปหนูจะไปซื้อจริงๆหมายถึงว่าหนูมันจะเป็นนิยายที่หนูเสียตังค์เพื่ออ่านอ่ะเพราะหนูอยากรู้ว่ามันคือเรื่องอะไร
นี่พอกดใจเยอะมันจะกลายเป็น popular life หรือเปล่า
อ่า
แต่ก็ popular เป็นงั้นอะมันไม่ทำให้มีคนดู
เออ คือมันมีคนทักมาเป็นถามว่าสนใจเป็น VJ ในสังกัดไหมเยอะมาก
เออจริงๆแล้วก็คิดว่าหรือว่า
ว่าต้องไหม หรือว่ายังไง คือมันจำเป็นป้าทุกคน มีใครรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม พี่พิงอยากเห็นหน้าหนูไหม จะถ่ายไหมพี่ดูเหรอหรือจะขึ้นมาไลฟ์ด้วยกันเลย
หรือจะขึ้นมาอะไรเลยหรือว่ามันมาขึ้นสามคนเดี๋ยวให้พี่ลง
อย่าเลยทำไมอ่ะ อย่าเลยอะไรอ่ะ เดี๋ยวอย่าเลยอะไรเรื่องรอแต่ป่านำพี่รอกว่า ฮะ นัดนัดนัดอนันต์กมลอนัทอนัทนันดา
กาตีน ชื่อเท่
ป่านัดหมายถึงพี่อันดาหรือเปล่าป่านำอย่าเลยคืออะไรอ่ะ แต่พี่อันดาหล่อจริงทุกคน พี่ลูกแก้วหนูไม่เคยเจอแต่เจอพี่อันดาพี่อันดาน่ารักมาก
นี่เขาคือคนนั้นผมเสียตรงที่เจ๊หล่อ
พี่หล่อนะแต่พี่อันดาหล่อกว่า คิมนัดจุน คือใครอ่ะ แป๊บหนึ่งทุกคน หนูแก้ปัญหา
เปิดรูปอีกรอบ
ด้วย อ๋อ นี่ไง คิมนำจุนปะ เขาเป็นหัวหน้าวง K-pop BTS แรปเปอร์
อ๋อ
อ่า feel นี้หนุ่มตีทำไมชื่อคุณจังวะ หนูว่าหนูเคยดูเขาเล่นซีรีส์อะไรปะ <laughs> คุณจัง อัพอะตอมหล่อกว่า <laughs> อ่า ตามแค่เกาหลีใช่ไหม ไม่เป็นไร อันนี้จะเป็นคนที่สองที่พี่ตามเราเล่น เพื่อนหนูคงเป็นบ้าอยู่บนดอยนั่นแหละ <laughs> คงไม่ลงมาหรอก
ถ้าจริงหรือว่าเราไปเปิดสังกัดกันเองเป็นวีเจสองคน
ฮะเจ๊มันต้องจดทะเบียนกับ TikTok นะเว้ย
จริงเหรอยิ่งใหญ่มากเลย
เออ
ถ้าเราเปิดก็แบบชื่อเชอรี่ผิงนี่ซีพีดูมีแมวจะดัง
เอเจนซี่เนี่ย
ในค่ายมีวีเจสองคน
ก็ทำ YouTube เฮ้ยทำแอปแดง
เอ้ยจริงๆจริงๆไม่เคยทำจริง
อยากไปเที่ยวแล้วไหม ดีอย่ารอช้าจองตั๋วเลย วันหยุดหน้าเหมาะ
ที่บอกว่าอยากก็เรื่อง VJ นี่แหละ อย่าเลย เอาหมายถึง VJ ใช่ไหม คือมันจะไม่เลิศใช่ไหม มันคือมันมีคนทักมาเยอะมากแต่หนูแอบกลัว หนูก็เลยแบบ อาจจะยังนะคะ ตอนแรกหนู
GMM ใช่ไหมเฮ้ยพี่ชอบ GMM
GMN คืออะไรอ่ะ
ฉันว่ามันคือ GMM แกม
อ๋อ GMM เหรอ ตามเหมือนกัน ถามว่านี่เป็นติ่งตึกไหน ตึกอโศกค่ะ
ที่เป็นแฟนติ่ง GMM รุ่นเสาตึกครับผมตามมาตั้งแต่ม.4
เนี่ยเขาเป็นเสาตึก GMM นะคะออฟกันอ่ะ
เป็นติ่งเสาตึกแต่มันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วเป็นจะเป็น10 ปี
พี่ก็ GMM เหมือนกัน หมายถึงว่า ถ้าศิลปินที่ตามแบบซีรีส์ที่ดูแบบเยอะๆ ถ้าเป็นซีรีส์ไทยอย่างเงี้ยก็ GMM ส่วนใหญ่ ไปหาเดย์ให้เป็นเรื่องเลยดีกว่า โอเคได้เลย เพื่อแบบมาลุ่งทางนี้ไง
คือจริงๆอะเราอาจจะมีความสามารถทางการพูดคนเดียวกับกล้องไงเราก็เลยอาจจะแบบควรเป็น ควรเป็นวีเจ
พี่ก็ GMM เพราะซีรีส์เยอะเยอะจริงทุกคนมีสติหน่อยคุณทีอ่ะหนูกะจะดูละแต่หนูกะจะรอให้มันจบก่อนคือมัน
เรารอให้จบเหมือนกันกลัว
คือ
แต่น่ารักนะเห็นผ่านๆเรื่อย
คือ ฉันอยากดูแต่ฉันไม่อยากดูอ่ะมันตีกับตัวเองอยู่ในใจอ่ะนึกออกไหม
ๆไม่อยากดูแล้วมันยังไม่จบอะคือ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนหรือไม่รอแบบรอให้เหลือแค่สักสองตอนให้พอลุ้นไปกับทุกคน
รีบนอนนะ อย่าดื้อกับหมอนใบนั้น ที่เธอใช้นอนฝันยามหนุนนี่เป็นไง
เอาจริงๆเดี๋ยวจะไม่มีคนนอนเอา
ฮันโซกับฮันเตอร์ ดาราชายช่องสามเขารับอยู่เหรอ ไม่น่าสนใจ เดี๋ยวหนู
ฮันเตอร์นี่เรียกว่าตึกอะไรเขามีตึก ตึกฟ้าตึกส้มตึกดำ
ไม่มีฮันเตอร์ก็เรียกค่ายดาวเหรอ่ะไม่รู้อ่ะนี่เรียกฮันเตอร์ <laughs> หยุดเบียวไม่ได้ค่ะ